น้องนวดเท้าไหมชั่วโมงละสามร้อยเอง สนใจไหม นวดเถอะ
ป้าไม่เอาผมมีธุระ
โอ้ยนวดเถอะนะ
เดี๋ยวปล่อยก่อน
นวดไหมคะ
ใจเย็นนะคะใจเย็นค่ะ เธอทำเมื่อยขายไม่ใช่หรอ ไปนวดดิยังพอมีเวลา
จริงไปไปไปนวดเถอะไปเร็วไป อืม เอาแล้วหนูไม่นวดเหรอ
เออไม่เป็นไรค่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกมาเดี๋ยวป้านวดให้มา
แบบนี้ก็ได้เหรอป้า
ทำไมจะไม่ได้ล่ะนี่ป้าก็นวดให้อยู่นี่ไง สบายไหม เห็นป้าป้าฝีมือนี่มืออาชีพนะ <laughs> ไม่อยากจะคุย สบายเนอะ
โอ๊ยป้าป้าเบานิดนึงก็ได้ค่ะหนูเจ็บ
อืมนวดมันก็เจ็บแบบนี้แหละหนูอีกสักพักก็สบายแล้ว อุ้ยพ่อหนุ่ม เล็บนี่ยาวแล้วนะป้าตัดให้เอาไหม
อ๋อ
มา เดี๋ยวป้าจัดการให้นะอืมดูสิน่ะยาวแล้วเนี่ยปล่อยมาได้ไงเนี่ยฮะยาว อ๋อ เล็บยาวเนี่ยต้องรักษาความสะอาดรู้ไหมเนี่ยถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นเชื้อโรคนะเป็นที่หมักหมมของสิ่งไม่ดี
อ้าวแฟรงค์ของที่เธอสั่งมาแล้ว
อ๋อวางเลยครับพี่สองร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่ สแกนได้ป่ะครับ
อืมอยู่เฉยๆสิลูก อืม
เออฮัลโหล รู้แล้วใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวรีบไป เออแค่นี้แหละ
เพื่อนโทรตามแล้วเหรอ
เออพวกมันมาถึงกันแล้วเนี่ย ป้า ใกล้เสร็จยังครับ
หืมอะไรการของที่สั่งมายังไม่ได้กินเลยจะไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าช่วย อืม ไหนดูสิโอ้ย พ่อหนุ่ม อืม อร่อยมากเลยอะ
อืม เอาเลยครับป้า กินให้อิ่มนะ
อืม ชื่นใจ อันนี้ก็น่าอร่อยนะนี่ลองชิมหน่อยสิ อืม อร่อยนะ ไม่ใช่กรอบด้วย
เออเดี๋ยวพอแล้วก็ได้ครับป้าพอดีพวกผมต้องรีบไปอ่ะ
แต่ว่ามันยังไม่ครบเวลาเลยนะเอางี้ละกันเดี๋ยวป้าลดให้
ไม่เป็นไรค่ะป้า ไม่ต้องลด
งั้นเดี๋ยวป้าคิดตังค์เลยนะ ทั้งหมด พันสองร้อยบาทจ้ะ
ฮะ พันสอง ไหนตอนแรกป้าบอกชั่วโมงสามร้อยไม่ใช่เหรอ
แหมก็ถูกแล้วไงนวดอ่ะคนละสามร้อยตัดเล็บขัดเท้าสามร้อยสองคนก็เป็นพันสองไงถูกแล้วเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะ
และตัดเล็บกับขัดเท้าอ่ะ ป้าก็ทำให้พวกเราเองนะคะ เราก็คิดว่ามันรวมอยู่ในสามร้อยแล้วอ่ะ
เฮ้ย แบบนี้ป้าโกงนี่หว่างั้นเดี๋ยวผมแจ้งความเลยนะ
กงเกิงอะไรพวกหนูรีบกันไม่ใช่เหรอจ่ายจ่ายมาเถอะ
ได้ ป้าจะเอาแบบนี้ใช่ไหมครับ แพทโทรเลื่อนนัดพวกมันหน่อย เขาไม่ไปละ ให้ป้าเขานวดให้ครบชั่วโมง
เออ สรุป พวกหนูไม่ไปกันแล้วเหรอไม่รีบแล้วเหรอ
ไม่รีบแล้วครับ ป้านวดให้ครบพันสองเลยนะหนึ่งพันสองร้อยบาท ไม่งั้นเรื่องถึงโรงพักแน่ นวดเลย
เออ นวดใช่ไหม
ครับเอาข้างนี้ด้วยครับอืม ให้ครบพันสองนะครับ
เออ จ้ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ